สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนี้ล้วนเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์สูงมากล้วนเป็นนักปฏิบัติจะปฏิบัติขั้นไหนนั้นไม่สำคัญนะครับท่านเป็นคนที่มีจิตใจดีผมขอกราบอนุโมทนาทุกๆท่านด้วยครับ ก็คลิปที่ผ่านมาผมก็พูดถึงในเรื่องการฝึกมโนมยิทธิการฝึกมโนมยิทธิตามแบบฉบับที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สอนไว้นั้นคือต้องมีครูผู้แนะนำอยู่ตรงหน้า นะครับเพราะว่าต้องมีการ ตรวจสอบจิตกันทุกระยะเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อผู้ที่ฝึกด้วย ทีนี้ผมก็คิดตรงนี้แหละครับผมก็คิดมานานนับปีว่าทำอย่างไรบ้างจะทำยังไงได้บ้างที่จะให้ ท่านผู้ชมนะฮะสามารถนำไปฝึกทางไกลได้ท่านผู้ชมที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงการฝึกมโนมยิทธิหลายท่านมีความต้องการที่จะฝึกมโนมยิทธิแต่ไม่มีโอกาสที่จะไปที่วัดหรือ ไปสถานที่ใดที่มีการสอนได้ผมก็คิดขึ้นมาว่าการฝึกมโนมยิทธินี้หากไม่มีผู้แนะนำอยู่ตรงหน้า จุดอ่อนจุดแข็งนั้นมีอะไรบ้างผมก็นำมาพิจารณาวิเคราะห์และประมวลผลออกมาผมได้มีการปรับเปลี่ยนโดยการให้ท่านเนี่ย ได้นึกถึง องค์พระพุทธเจ้า การนึกถึงพระพุทธเจ้านั้นต้องนึกถึงอยู่แล้วจะฝึกแบบไหนก็แล้วแต่ แต่การนึกถึงตรงนี้ก็คือท่านอยู่คนเดียวท่านฝึก อยู่คนเดียวโดยไม่มีครูผู้แนะนำอยู่ตรงหน้า นะครับหากเรานึกถึงใครผู้นั้นก็จะมาในกฎของโลกทิพย์แต่ จะมาหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับตัวของเราว่าเราอยู่บนพื้นฐานของความดีถูกต้องตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ สอนไว้หรือเปล่าถ้าตามที่ พระท่านสอนไว้เนี่ยความดีตรงนี้แล้วมาปฏิบัติมโนมยิทธินี้ท่านนึกถึงใครท่านก็มาอยู่แล้วยังไงก็มาผมก็เลยให้ท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าซึ่งไม่มีคำว่าขาดทุนอย่างแน่นอนเมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วให้เรากราบ กำหนดจิต ให้พระองค์ทรงนำทางเราตลอดเวลาการนำทางนั้น ผู้ที่ฝึกใหม่ ยังไม่เห็นด้วยจิตชัดเจนหรอกครับมันจะเห็นลำไรลำไรในความรู้สึกของจิตและให้เชื่อความรู้สึกของจิตในแวบแรก ถ้ามีการยั้งคิดลังเลประมวลผล มันก็ไม่เกิดประโยชน์ล้มเหลวทันทีนะครับการฝึกเพราะฉะนั้นในเมื่อท่านฝึกคนเดียวนี้ท่านต้องเด็ดขาดในเรื่องของความรู้สึกของจิตจิต รู้สึกตอบเช่นไรให้ตอบเช่นนั้นทันทีตอบตัวเองนะครับให้รู้ให้เชื่อตามนั้นแล้วก็ปฏิบัติไปเป็นระยะระยะและผมไม่บอกให้ท่านเนี่ยไปเดินชมนกชมไม้ไปดูสวรรค์อะไรต่ออะไรให้มันมากมายเพราะว่าท่านเป็นผู้เริ่มฝึกใหม่เหมือนเป็นการเรียนบทที่หนึ่งและเป็นการฝึกคนเดียวโดยที่ไม่มีครูแนะนำอยู่ตรงหน้าเพราะจะทำให้ จิตของท่านนั้นมีอารมณ์เฝือได้เมื่ออารมณ์เฝือแล้วไม่รู้อะไรล่ะครับทีนี้มันก็สเปะสปะเป็นการมโนไปเองทั้งหมด การฝึกในสูตรของมโนมยิทธินั้นเนี่ย เขาต้องอยู่ในหลักสูตร ที่มี จิตใจนะครับปฏิบัติมาในระดับหนึ่งมีความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ถึงได้มานั่งฝึกแล้วการฝึกนี่ก็ตามสูตรตามหลัก ที่หลวงพ่อสอนมาจริงๆต้องมีครูแต่ผม คิดวิธีการทำอย่างไรไม่ให้มีครูก็เลยเอาตรงส่วนนี้มาแนะนำท่านที่พอมีความเข้าใจในด้านของมโนมยิทธิท่านก็คงจะทราบว่าจุดที่ผมบอกเนี่ยจุดที่ผมเปลี่ยนไปคือจุดไหนอย่างไรท่านสามารถปฏิบัติเองได้ครับและไม่มีผลเสียอะไรนะครับการนึกถึงพระพุทธเจ้านั้นอย่างน้อยที่สุดอย่างเลวที่สุดหากเราล้มเหลวทำไม่ได้ในด้านของมโนมยิทธิ แต่เราก็ได้พุทธานุสติกรรมฐานนะครับอารมณ์มันก็ เป็นสมาธิไม่ฟุ้งซ่าน เรียกว่าไม่มีข้อเสียนะครับมีผลกำไรแต่ถ้าท่านเข้ามาปฏิบัติส่วนใหญ่แล้วท่านก็ จะได้ก็มี นะครับที่ยังไม่ได้ก็คือยังไม่ชัดเจนนักบางท่านหลังจากสอนไปแล้วสามวันได้ก็มีเจ็ดวันสามเดือนหรือหนึ่งปีก็มีขึ้นอยู่กับกำลังใจ ขึ้นต้นต้องวางอารมณ์ให้ถูก นะฮะถ้าวางอารมณ์ไม่ถูกเนี่ยมันก็ไม่ได้หลวงพ่อท่านจึงแนะนำให้มีครูอยู่ตรงหน้าครับแต่ทีนี้ผมก็อยากจะให้ท่านได้ลองฝึกกันดูนะครับทำตามแบบที่ผมแนะนำไปเมื่อ อี พี สอง คลิปที่ผ่านมานี้ นะครับต้องทำตามนี้ ถ้าไม่ตามนี้แล้ว อารมณ์ท่านเฝือ นะครับผมให้ส่งไปแค่ไหนก็ไปตามแค่นั้น นะครับให้จำไว้ว่าไปตามนั้นเท่านั้นถ้านอกเหนือจากนี้แล้วอารมณ์ท่านจะเฝือและท่านจะล้มเหลวนะครับ ผมก็ไม่อยากให้ท่านล้มเหลวค่อยๆฝึกค่อยๆปฏิบัติทำแบบนี้บ่อยๆ ทำแบบนี้ทุกวันนะครับ แต่เราทำเรานักปฏิบัติเนี่ยเราไม่ต้องให้ใครรู้นะครับ ถ้าเป็นคนในครอบครัวโอเคถ้าจะรู้รู้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะมองเราเป็นอื่นนะครับเรื่องของการฝึกต่างๆเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนไว้หมดแล้วครับอย่าง ไอ้ความรู้ความสามารถพิเศษเนี่ยพระพุทธองค์ก็ทรงสอนเอาไว้สายวิชาในพระพุทธศาสนาหลักๆมีสี่สายวิชาสายสุขวิปัสสโกนั้นท่านไม่มีความรู้ความสามารถพิเศษแต่ท่านใช้ปัญญาพิจารณาไต่ตองตัดกิเลสเป็นสมุเฉทประหารเข้าสู่พระนิพพานได้ ส่วนสาย เตวิชโชสายเตวิชโชนี้ท่านสามารถเห็นนะครับเห็นสวรรค์เห็นนรกได้ แต่ไม่สามารถสื่อสารได้ไม่สามารถยกกายในออกไปได้นี่คือสาย เตวิชโชสายต่อมาก็คือสาย ชละพิญโยนะครับสายชละพิญโยนี้ สามารถเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นเทวดาผีสางนางไม้ได้และสามารถสื่อสารได้ด้วย นะครับแต่ไม่สามารถยกกายในไป นี่คือสายชละพิญโยสายที่สี่ สายปฏิสัมพิทัปปัตโตสายนี้มีความรู้ครอบคลุมสองในวิชาสามครอบคลุมทุกสายมีความเฉลียวฉลาดมีความไวมากก็คือ อภิญญาก็คือแสดงอิทธิวิธี แสดงฤทธิ์อภิญญาได้นะครับก็คือ เป็นผู้มีฤทธิ์นั่นเองนะครับ เอากายในไปได้เอากายนอกไปได้ด้วยด้วยฤทธิ์ของใจเหาะเหินเดินอากาศดำน้ำ คือแสดงฤทธิ์ได้ดั่งใจต้องการโดยที่ไม่ต้องว่าคาถาตัวใดๆเลยนะครับกว่าจะได้ตรงนี้ยากมาก อภิญญานี้ยากมากนะครับ แต่อภิญญาใหญ่ไม่ได้เราก็เอาอภิญญาเล็กสิครับ อภิญญาเล็กก็คือมโนมยิทธิ มโนมยิทธินี่ นอกจากเห็นแล้วสื่อสารได้สื่อสารได้แล้วยังสามารถยกกายในไปไหนต่อไหนก็ได้ นะครับในขณะที่พูดอยู่อย่างเนี้ย นะครับอมโนมยิทธินี่สามารถลืมลืมตาคุยกันอยู่เนี่ยเขาสามารถที่จะเอาจิตไปรับรู้อีกมิติหนึ่งได้ในเวลาเดียวกันสามารถเอากายในไปได้ในเวลาเดียวกันนี่มโนมยิทธินี่หลวงพ่อจึงเรียกว่าเป็นอภิญญาขนาดเล็ก และมีกำลังจิตสูงกว่าสองในวิชาสามสูงกว่าสายเตวิชโชกับชละพิญโย ส่วนสายสุขวิปัสสโกผมไม่ต้องกล่าวถึงนะครับเพราะว่า ไม่ใช่สายความรู้ความสามารถพิเศษ นะครับเราก็พูดในสายความรู้ความสามารถพิเศษด้วยกันก็คือ จะเป็นตามนี้นะครับหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็คงจะได้เข้าใจในความรู้พิเศษที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นะครับการจะชอบ ปฏิบัติเช่นใดแบบใดก็ ขอให้ท่านค่อยๆตั้งใจปฏิบัตินะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือความดีที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนวางเอาไว้เราต้องปฏิบัติ ศีล บารมีสิบ กรรมบทสิบพรหมวิหารสี่ นะครับต้องให้ครบ ปริมาณนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการค่อยๆถอยออกจากกิเลส นะครับจิตมันจะพัฒนาขึ้นไปทีละขั้นละขั้น ตามธรรมชาติของสภาวะจิต นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาขยาย ในเรื่องของมโนมยิทธิ ในสองคลิปที่ผ่านมาครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ